เป็นสิวทายาสิวแล้วยังไม่หายสักทีในบางคนยังทาผิดอยู่ มีตัวไหนบ้างหมอจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ตัวแรกนะคะเรตินอลนะคะ ต้องทากลางคืนเท่านั้นค่ะ เพราะอยากไวต่อแสงทากลางวันไม่ได้เลยนะคะ อย่างที่สองนะคะเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ยาเนี้ยเป็นยาที่ต้องทาทิ้งไว้ค่ะ แต่ในบางคนนะคะ ขอเริ่มต้นที่ให้ทาแล้วล้างออกก่อนนะคะ เพราะในบางคนจะทำให้เกิดผื่นแพ้ที่มีลักษณะเหมือนเป็นสิวค่ะ อย่างที่สามนะคะ salicylic acid ค่ะ ตัวนี้มีความไวต่อแสงนะคะ หากทาตัวนี้ต้องทากันแดดร่วมด้วยทุกครั้ง ไม่อย่างนั้นจะเป็นผื่นแดงๆ เหมือนว่าเป็นสิวค่ะ และสุดท้ายนะคะคลินดาไมซินค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ ตัวนี้ต้องทาบางๆ ถ้าทาหนาเกินไปจะทำให้เกิดการระคายเคือง ลักษณะหน้าตาเหมือนสิวเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ายาสิวหากว่าเราใช้ผิดวิธีเนี่ยก็จะทำให้เกิดผื่นระคายเคืองที่คล้ายกับสิว กลายเป็นเหมือนว่าเราเป็นสิวไม่หายสักทีค่ะ หากใครมีปัญหาสิวทายาสิวแล้วไม่หายสักที แนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะคะ เพื่อที่จะดูประวัติอื่นๆเพิ่มเติมว่ายาสิวที่ใช้อยู่ใช้ถูกต้องหรือเปล่าค่ะ